คุณภาพน้ำเป็นอีกปัจจัยที่สำคัญ โดยค่าพารามิเตอร์ที่เหมาะสมได้แก่ อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส ค่าความเค็ม สามสิบสามถึงสามสิบห้า พี พี ที ค่า พี เอช แปดจุดหนึ่งถึงแปดจุดสี่ และค่าแคลเซียม สี่ร้อยถึงสี่ร้อยสี่สิบ พี พี เอ็ม ค่าอัลคาไลน์ เจ็ดถึงเก้า ดี เค เอช และค่าแมกนีเซียม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ พี พี เอ็ม ครับ กระแสน้ำก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน อีลองปั้มปิ้งชอบกระแสน้ำปานกลางถึงแรง ซึ่งช่วยในการไหลเวียนของสารอาหารและออกซิเจน รวมถึงกระตุ้นการเคลื่อนไหวแบบปั๊มปิ้งของมัน การใช้ปั๊มหมุนเวียนหรือ wave maker ในตู้ปลาจะช่วยสร้างกระแสน้ำที่เหมาะสม เมื่อนำอีลองปั้มปิ้งมาเลี้ยงใหม่ ควรวางบนพื้นผิวแข็งที่มั่นคง เช่นหินปะการังไลท์ล็อก หรือแท่งเซรามิก โดยอาจใช้กาวเอพ็อกซี่สำหรับปะการังยึดให้มั่นคง และควรวางในตำแหน่งที่มีกระแสน้ำดีและได้รับแสงเพียงพอ